Wizard of the word, M C Undertaker. Go with the flow, I'm the miracle maker. D M M C, go.
สวัสดีค่ะ เช้าอันสดใสอีกวัน วันนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัย Business and Economics อันนี้เป็นบริเวณในมหาวิทยาลัย ทางขวามือที่เห็นจะเป็นสนามกีฬานะคะ บาสเกตบอล ฟุตบอล เทนนิส ภายในมหาลัยกว้างขวาง เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีถ้าเราได้เข้าไปดูหอพักกับห้องเรียนวันนี้ ห้องขายขนมนะคะ
M C Undertaker.
อ่า ตอนนี้เราอยู่มาบน เราอยู่มาบน <laughs> เราอยู่บนตึกหอพักของนักเรียนนะคะ สังเกตว่าแต่ละห้อง อ่า อันนี้เป็นห้องซักผ้ารวมนะคะ ห้องซักผ้ารวมอยู่ชั้นล่างสุดของตึก